อ่ะส่วนช่วงนี้ค่ะ อีกหนึ่งประเพณีสำคัญของชาวใต้เราที่ต้องจัดทุกๆปีด้วยเหมือนกันก็คือ
อืม
สืบสานประเพณีวันว่างนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเลกันว่าบรรยากาศของการจัดงานคนนี้ค่ะ เขาจะมีการเตรียมการพันพือจัดขึ้นเพื่ออะไร
อ่า
โดยวันนี้ค่ะสืบสานประเพณีวันว่างวันกตัญญูขึ้นเบญจาสรงน้ำสามสมเด็จ เราจะได้รับเกียรติพูดคุยนะคะ กับนางพนิดาทปะนากูลนะคะ รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันทักษิณศึกษาคดีศึกษาค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายของเราแล้วนะคะ ในซูมอ่าต้อนรับท่านเข้าสู่รายการค่ะ
ครับอ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอสอบถามก่อนเลยว่า ทักษิณคดีศึกษาค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเอ่อต้องเรียนว่าสถาบันทักษิณคดีศึกษาเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งก็คือเป็นหน่วยงานหนึ่งของเอ่อมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็เราทำหน้าที่เหมือนกับเอ่อเอ่อต้องเรียนว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีสี่ภารกิจนะคะในการ
อืม
การวิจัยการบริการวิชาการจัดการเรียนการสอนแล้วก็การทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมซึ่งมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเนี่ยค่ะก็จะทำหน้าที่ทั้งสี่ภารกิจนี้นะคะนี้สสถาบันทักษิณคดีศึกษาก็จะเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในภารกิจที่สี่ของมหาวิทยาลัยก็คือดูแลเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมแล้วก็ท่านผู้ก่อตั้งสถาบันเนี่ยค่ะก็คือศาสตราจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์นะคะก็ได้รวบรวมนะคะข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของวิถีวัฒนธรรมของชาวภาคใต้
ค่ะ
ทั้งสิบสี่จังหวัดเนี่ยค่ะก็มารวมกันไว้ทั้งในรูปแบบของเป็นเอกสารข้อมูลเป็นทั้งภาพแล้วก็เสียงนะคะแล้วก็เป็นทั้งหนังสือเอกสารต่างๆบทความนะคะรวมทั้งวัตถุจัดแสดงซึ่ง
อืม
มีจัดแสดงอยู่ในห้อง ทั้งสามสิบเอ็ดห้องของพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาที่สถาบันทักษิณคดีศึกษาที่เกาะยอนี้ค่ะแล้วก็เปิดให้ผู้สนใจเนี่ยได้เข้ามารับชมแต่ละปีก็จะมีโรงเรียนต่างๆทั่วภาคใต้นะคะก็นำนักเรียนแล้วก็ทั้งมหาวิทยาลัยก็นำนักศึกษาเนี่ยค่ะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เดิน เพื่อที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมภาคใต้ที่จัดแสดงผ่านวัตถุต่างๆทั้งในเรื่องของการทั้งเครื่องแต่งกายเครื่องมือทำมาหากินนะคะของชาวใต้รวมทั้งเรื่องของพิธีกรรมต่างๆตั้งแต่เกิดจนถึงเราเสียชีวิตอย่างนี้เนี่ยค่ะว่าชาวใต้เนี่ยมีความมีความศรัทธามีความเชื่อแล้วก็มีวิถีปฏิบัติเนี่ยยังไงบ้างที่อยู่ในอยู่ในสถาบันทักษิณคดีแห่งนี้ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ก็ก็ถือว่าเป็นเหมือนคลังในการเก็บศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนใต้เราเลยนะครับอย่างนี้ครับทีนี้วันประเพณีวันว่างวันกตัญญูเนี่ยคนใต้บางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้จักจริงๆแล้ววันว่างหรือว่าวันกตัญญูคืออะไรครับท่านผอแล้วก็มีความสำคัญกับคนใต้อย่างเราอย่างไรบ้างครับ
ใช่
วันว่างโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะในในวิถีปฏิบัติของชาวใต้เนี่ยค่ะก็จะจัดขึ้นสามวันนะคะก็ถือว่าเป็นเอ่อคล้ายๆกับงานปีวันปีใหม่ของชาวใต้ก็ตั้งแต่วันที่สิบสาม
ครับ
สิบสี่ สิบห้าซึ่งตรงกับทางสงกรานต์
อืม
สงเอ่อสงกรานต์ของภาคกลางภาคกลางอย่างนี้เนี่ยค่ะวันว่างนั้นหมายถึงว่าถ้าโดยตามข้อมูลแล้วเนี่ยนะคะก็คือว่าหลังจากที่ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าชาวใต้เนี่ยก็เป็นสังคมเกษตรกรรมแล้วก็สังคมประมงนะคะเราเราเริ่มต้นจากการเป็นสังคมเกษตรกรรมหลังจากที่ผู้หลังจากที่ชุมชนต่างๆชาวบ้านต่างๆเนี่ยค่ะก็ทำ เก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็หว่านไถแล้วเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนี่ก็ก็เผชิญหน้ากับฤดูฝนที่อาจจะมีเผชิญหน้ากับเรื่องของการที่มีน้ำผ่านเมืองอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
ก็ทิ้งร่องรอยอะไรต่างๆเอาไว้พอเริ่มเข้าหน้าร้อนอย่างนี้เนี่ยก็ได้โอกาสที่พวกเขาก็
ค่ะ
จัดหาวันว่างนะคะที่จะเป็นก็เป็นโอกาสปีใหม่ของของชาวใต้เนี่ยค่ะในการที่จะ ทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็ทั้งสามวันนี้เขาก็จะไม่แต่ง เขาก็จะไม่ไม่ไม่ ไม่ทำงานนะคะถือว่า
อืม
เป็นการหยุดงานทั้งสามวันเลยแล้วก็ต้องเตรียมข้าวของเตรียมทำความสะอาดบ้านแล้วก็เตรียมอาหารให้พร้อมทั้งสามวันแม้แต่เข้าครัวก็ไม่ไม่เข้าอย่างนี้นะคะดังนั้นจึง
ค่ะ
อืม
ต้องเตรียมอาหารให้ครบทั้งสามวัน
อืม
แล้ว มีเรื่องที่ตามตามตามข้อมูลที่ที่ที่เราได้ศึกษามาอย่างนี้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าในช่วงวันว่างเนี่ยแม้แต่โจรก็จะ ไม่ขึ้นไม่
ไม่ขึ้นบ้าน
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปขโมยไม่ขึ้นบ้านใครอย่างนี้เนี่ยค่ะก็จะหยุดการทำงานแบบนั้นนะคะแล้วก็ในในอีกทางหนึ่งในทางในเชิงความเชื่ออย่างนี้เนี่ยค่ะก็คือเป็นวันที่เทวดาที่ปกปักรักษาเมืองเนี่ยก็จะขึ้นสวรรค์เพื่อที่จะไปประชุมนะคะวันนั้นก็เลยกลายเป็นวันว่างก็คือว่างจากการที่มีเทวดามาปกปักรักษาเมืองชาวบ้านก็อาศัยโอกาสนี้ในการในการที่จะทำ
<laughs> อ่า อืม
เฉลิมฉลองนะคะชมมหรสพแล้วก็สระน้ำดำหัวรดน้ำดำหัว รดน้ำดำหัวหรือชาวชาวใต้เนี่ยก็จะเรียกว่ารดน้ำสระหัวให้กับผู้เฒ่าผู้แก่นะคะถือว่าเป็นวันกตัญญูด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นวันว่างกับวันกตัญญูเนี่ยก็จึงมา
อืม
คู่กัน
เป็นวันเดียวกันเนี่ยค่ะ
อืม
อ๋อ
วันต่อมาก็เป็นการที่ ไป ท่องเที่ยวหรือว่าจะไปไหว้พระทำบุญต่างๆวันที่สามหรือก็คือวันที่สิบห้าเมษายนอย่างนี้ค่ะก็เทวดาองค์ใหม่ก็ที่ได้รับเลือกจากทางสวรรค์เนี่ยก็จะลงมาปกปักรักษาเมืองนั้นต่อนะคะก็จะมีพิธีกรรมที่เรียกว่า
ค่ะ
แห่เทียมดารับเทียมดาอย่างนี้นะคะแต่ว่า ในครั้งนี้เนี่ยทางเขาเทียมดาของสงของจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้จัดพิธีกรรมอันนี้แล้วซึ่งเราคิดว่าในปีหน้าเนี่ยทางสถาบันทักษิณคดีชุมชนเกาะยอแล้วก็
อืม
ทางชุมชนเขาเทียมดาเนี่ยคงจะได้มาร่วมงานกันค่ะแต่ว่าครั้งในครั้งนี้นะคะที่สถาบันทักษิณคดีจัด
อืมค่ะ
ประเพณีวันว่างหรือที่เรียกว่าสืบสานประเพณีวันว่างวันกตัญญูขึ้นเบญจาสรงน้ำสามสมเด็จเจ้าแห่งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาชื่องานยาวมากเลยนะคะแต่ก็เราขึ้นเรียกสั้นๆว่าวันว่างวันกตัญญูขึ้นเบญจาสรงน้ำสามสมเด็จก็ยังยาวอยู่ดีค่ะในวันที่
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มจริงๆเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะไป
ครับ
ค่ะ
จนถึงวันที่สิบสอง
อ่า
เมษายนค่ะ
ก็คือตั้งแต่วันที่ เก้า ไปจนถึงวันที่สิบสองเมษายนในส่วนของอาทางสถาบันทักษิณคดีศึกษาถูกไหมคะผอคะ
อืมสิบสอง
ใช่ค่ะบน
อืม
บนเกาะยอเลยนะคะ
อ๋อค่ะผอค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงเนี่ยประเพณีวันว่างของเราเนี่ยค่ะหรือว่าวันกตัญญูด้วยมันแตกต่างจากพื้นที่อื่นยังไงบ้างคะ
วันถ้าถ้าหากว่าเทียบกับเทียบกับทางสงกรานต์ของประเพณีสงกรานต์ของภาคกลางอย่างนี้เนี่ยค่ะก็มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าทางของภาคใต้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าความแตกต่างนี่ก็คืออาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนักเพียงแต่ว่าเรามีเรื่องของมีมีประเพณีเรื่องของการรับเทียมดาแห่เทียมดาอย่างนี้เทียมดาก็คือเทวดาอย่างนี้เนี่ยค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็เรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เกาะยอเรามี เรามีสามสมเด็จเจ้าแห่งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยค่ะที่เป็น ศูนย์รวมแห่งความศรัทธาของชาวใต้นะคะก็คือสมเด็จเจ้าเกาะยอสมเด็จเจ้าเกาะใหญ่แล้วก็สมเด็จเจ้าพระโคหรือก็หรือก็คือหลวงหลวงปู่ทวดอย่างนี้เนี่ยค่ะเราก็
ค่ะ
ที่สถาบันทักษิณคดีก็ได้อัญเชิญท่านทั้งสามสมเด็จเจ้าเนี่ยค่ะได้ขึ้นเบญจาเบญจานี้ก็คือ ตัวมณฑปนะคะเหมือนตัวมนเราเราเรียกทางหรือบินจาในภาในภาษาใต้อย่างนี้เนี่ยค่ะก็เบญจาเนี่ยก็คือเหมือนกับมณฑปแล้วก็เราก็อัญเชิญทั้ง
อืม
สามสมเด็จเจ้าเนี่ยค่ะขึ้นเบญจานะคะและเบญจาเนี่ยก็ถูกตกแต่งได้รับการตกแต่งโดย การแทงหยวกนะคะก็คือเหมือนกับเอา
อืม
เอากล้วยเอาลำต้นกล้วยมาเนี่ยมาแล้วก็แกะสลักให้เป็นลวดลายต่างๆเพื่อที่จะตกแต่งตัวเบญจาเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อาจจะแตกต่างจากจากภาคภาคอื่นๆตรงนี้นะคะแล้วก็หลังจากให้เพื่อให้เพื่อให้
ค่ะ อืม อืม
ทุกคนเนี่ยได้ขึ้นเบญจาแล้วก็ไปรดน้ำ ขอพร กับสามสมทั้งสามสมสามสมเด็จเจ้าแห่งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองหลังจากนั้นก็จะเป็นรดรดน้ำสระหัวผู้เฒ่าผู้แก่
ค่ะ
อืม
ที่เป็นสมบัติอันมีค่าของแต่ละชุมชนเนี่ยค่ะซึ่ง
ครับ
ทางในในเกาะยอเราก็มีเก้าหมู่บ้านเราก็อัญเชิญผู้เฒ่าผู้แก่จากเก้าหมู่บ้านเนี่ยมาเข้าร่วมในพิธีนี้
อืม
ในพิธีรดน้ำสระหัวที่สถาบันทักษิณคดีด้วยค่ะ
ครับทีนี้ผอครับ
นี่ก็เป็นส่วนที่อาจจะแตกต่างนะคะแล้วก็เราก็มีการรำโนราบูชาครูอย่างนี้ค่ะถวายมือเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลด้วย
อืม
นอกจากผู้เฒ่าผู้แก่จากเก้าหมู่บ้านแล้วเนี่ยนะคะเราก็ได้เชิญเรียนเชิญศิลปินอาวุโสของ ศิลปะการแสดงโนราเนี่ยเก้าท่านเนี่ย
ค่ะ
มาร่วมในพิธีนี้ด้วยเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ รดน้ำสระหัวท่านเช่นเดียวกันค่ะ
อืมค่ะสุดท้ายผออยากจะให้ผอเนี่ยได้ย้ำวันเวลาแล้วก็สถานที่ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงใกล้เคียงได้ไปร่วมงานกันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเราจัดกันตั้งแต่วันที่เก้าจริงๆก็คือวันนี้นะคะวันนี้จะมีการแทงหยวกเนื่องจากว่ากล้วยต้นกล้วยเนี่ยก็จะอ่าอ่าต้องบอกว่าเป็นของสดอย่างนี้เนี่ยค่ะเราจะเตรียมเราจะเราไม่สามารถเตรียมก่อนล่วงหน้าได้แต่ว่าเราเตรียมวันนี้นะคะมีการแทงหยวกวันนี้ใน
อืม
ค่ะ
ช่วงบ่ายถ้าหากว่าท่านที่ สนใจผ่านไปผ่านมาบริเวณเกาะยอเนี่ยค่ะก็สามารถขึ้นมาบนสถาบันทักษิณคดีได้นะคะแล้วก็ขึ้นมาชมการแทงหยวกด้วยแล้วก็มีเรื่องของการเสวนาเกี่ยวกับการแทงหยวกซึ่งการแทงหยวกนี้เนี่ยค่ะก็ดำเนินโดย ต้องต้องบอกต้องบอกว่านำโดยอาจารย์ดำรงชีวสาโรซึ่ง ท่านก็เป็นศิลปินแทงหยวกที่คนสำคัญของจังหวัดสงขลานะคะแต่ว่าก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มร่องลายไทยที่จะได้มาร่วมกัน แทงหยวกในครั้งนี้ด้วยค่ะแล้วก็
อืม
สำหรับ การแทงหยวกตรงต้องบอกต้องต้องเรียนว่าอาจารย์ดำรงเนี่ยก็เป็นยอดและและกลุ่ม ร่องลายไทยนะคะของจังหวัดสงขลาเนี่ยก็เป็นยอดฝีมือในเรื่องของการแทงหยวกสืบสาน
ค่ะ
อืม
ช่างฝีมือสืบสานกับช่างฝีมือในการเรื่องเรื่องของการแทงหยวกเนี่ยต้องต้องบอกว่าเราภาคภูมิใจในตัวอาจารย์ดำรงนี้มากนะคะแล้วก็ท่านก็กรุณาเป็น ช่วยในเรื่องของการแทงหยวกให้กับทางสถาบันทักษิณคดีด้วยค่ะ
อืม
สำหรับวันที่เก้าวันนี้วันที่เก้านะคะแล้วก็พรุ่งนี้วันที่สิบเนี่ยค่ะช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีกรรมที่จะเป็นมีผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดเนี่ยค่ะได้มา ส่งน้ำสามสมเด็จเจ้าแล้วก็รดน้ำสระหัวผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ของชุมชนเกาะยอแล้วก็เก้าศิลปินโนราอาวุโสนะคะแล้วก็ช่วงแล้วก็เรามีเพลงเพลงบอกด้วยค่ะเพลงบอกเนี่ยก็จะเหมือนกับขออนุญาตนะคะเพลงบอกเนี่ยก็จะเป็นศิลปะการแสดงของพื้นพื้นถิ่นภาคใต้นะคะเอ่อ เพลงต้องบอกว่าเพลงบอกเนี่ยในยุคสมัยที่เรายังไม่มีไฟฟ้าใช้หรือว่ามีโซเชียลมีเดียเนี่ยต้องบอกว่าเพลงบอกคือโซเชียลมีเดียของคนในยุคก่อนนะคะแล้วก็เพลงบอกเนี่ยก็มาจากทางทางอำเภอสิงหนครเนี่ยค่ะก็มาร่วมในการด้นสดบอกเล่าเกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการ
ค่ะ
ของประเพณี
วิถีชีวิตของคนใต้บ้านเราด้วยใช่ไหมครับ
วัน การสืบสานประเพณีวันว่างในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืมใช่
นะฮะ
ค่ะอย่างที่อาจารย์พูดมาก็คือมีเอ่อหลากหลาย
แล้วก็ช่วงบ่ายค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายเราก็จะได้
ค่ะ
ช่วงบ่ายเราก็จะมีสาดน้ำกันประปรายก็ก็กรุบกริบกรุบกริบนะคะเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าแล้วก็น้ำน้ำที่เราเตรียมไว้ให้
อาจารย์คะเหมือน
คนแขกไปใครมาค่ะ
เหมือนที่อาจารย์พูดมาเนี่ยหลากหลายกิจกรรมมากๆเลยแต่ว่าเราหันไปดูเวลาแล้วเกือบ
มา
ใกล้จะหมดเวลา
จะหมดแล้วนะคะอาจารย์แต่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ยก็ไปร่วมกันงานกันได้
ค่ะ ได้ค่ะโอเคอันไฮไลท์ งั้นไฮไลท์ของวันที่สิบก็คือตอนช่วงหกโมงเย็นนะคะเราจะมีคณะโนราสายทิพย์
ค่ะค่ะ
<laughs>
อืม
นะคะที่แฟนคลับเนี่ยก็
อืม
เตรียมตัวกันมามามาชมคณะโนราสายทิพย์วันในวันที่สิบนะคะบน
ค่ะ
สถาบันทักษิณคดีนะคะแล้ววันที่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะไฮไลท์ก็จะมีคณะหนังตะลุงนะคะซึ่งคณะหนังตะลุงเนี่ยก็เป็นการรวมตัวกันระหว่างสองกลุ่มที่เป็นเป็นนายหนังที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
ก็มารวมตัวกันก็จะจัดแสดงที่ที่ที่นี่เช่นเดียวกันนะคะเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วก็ทั้งเเราเปิดพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาให้เข้าชมฟรีเฉพาะวันที่สิบนะคะวันที่สิบเมษายนนอกนั้นเราขออนุญาตเก็บค่าเข้าชมเพื่อเป็นการบำรุง
อ่า
บำรุงพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้ววันที่สิบสองก็จะมีการก็จะมีงานจนถึงเวลาเที่ยงค่ะ
อาจารย์
อืม
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีการเชิญให้
ครับ
ผู้ประกอบการที่มาทั้งจากเกาะยอแล้วก็จากเครือข่ายของเราทั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ชุมชนต่างชุมชนต่างๆเนี่ยค่ะได้มาจับมาจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมแล้วก็อาหารการกินที่มาจากภูมิปัญญาของชาวใต้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์
ครับ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันทักษิณคดีศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณร่วมกับอบตเกาะยอนะคะแล้วก็อบจจังหวัดสงขลารวม
มากเลยนะคะ ค่ะ
อืม
ทั้งวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาด้วยค่ะแล้วก็มีภาคเอกชน หลายท่านนะคะที่หลายหลายหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือในนี้เนี่ยอนุเคราะห์เรื่องสิ่งต่างๆให้กับ
อืม
ครับ
พวกเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะเชิญกันมาวันว่างวันกตัญญูนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ